เอาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้ยเขามาแก่
อ่า
เสียนฟ้า
เนาะวันนี้แสดงว่าเห็นเลขว่าเขาตรงๆเลยเขามาหลาเนาะ
เออ
อันเพิ่งมีเวลาพ่อ
อืม
เนาะเพิ่งมีเวลาเพิ่งได้อยู่น้ำกันพ่อ
เออ เออ
โอ้ยพอมีเวลากับมาผู้เดียวก่อนก็ได้ตัวผู้ที่สองจังมาที่หลังก็ได้ตัว
เอา เอา
โอ้จักมันสิพร้อมกันเมื่อใดแล้ว
อ่า
<laughs> เมื่อนี้รถเสียซะนี่ไปบ่ได้ซะนี่พ่อเอ้ย
อยู่สักมั่ง
ผู้ใด
อยู่สั่งมั่งซะนี่รถบ่เสียดอกเห็นอยู่ดอก เออ
ผู้ใดรัก
เออมันบ่เสียมันเห็นอยู่สตาร์ทบ่ติดซื่อๆ
อืม
โอ้ยมันจะออกอีกใช่ป่ะ
เนี่ย
จังว่านั่นเดียวมัน
มันให้โชคป่ะเหรอ
เฮ้ย มันมีส่วนอยู่ได้ตัวนึงอยู่หันนั่นน่ะ
เออ
อืม โอ้
เอาฟังเซียนฟ้าปิ้นครับพี่ซี่ครับผม
ครับผม
มื้อนี้นะครับเนาะ
อ่า
ตอนนี้พี่น้องเอ้ยฟังเด้ออย่าเสียว่าฉันว่าสีเด้อฟังใน YouTube ผู้ใดเปิด
เออว่าจังไรบัด
YouTube ฟังผมเว้ามื้อนี้
ครับ
จะถือมาเครียดมาแค้นเนี่ยผมเด้อ
อ่า
เพราะว่าเลข64นั่น เลข4มันเป็นเลขดับ
โอ้เลขซี่เป็นเลขดับป่ะพ่อ
งวดที่ผ่านมาเลข4มันเป็นเลขดับ
ครับผม
แต่ผมก็มีในใจไว้คือเลข3เพราะมันมีเลขหลักหน่วยนี่มีอยู่3กับ4
โอ้
แต่คนบ่ฉลาดแต่ผมก็ว่าผู้ใดอยากได้ตรงๆให้โทรมาบ่มีคนโทรจักคน
เออ
โอ
เป็นบุญคุณขอบคุณหลายๆ
้ อืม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 
ขอบคุณหลายๆที่บ่โทรบ่
โอ้หลักร้อยหาหลักร้อยมันก็มีหากับหก
เออ
มันสิไปใช้เลข3ตัว
ครับผม
เออ
เอาครับผม
แต่งวดนี้ผมก็สิบ่เปิดให้เบิดแต่ใส่ความสามารถเอา
เฮ้อ เอา
เอาก็ว่าจังซั่น
ว่าสั้นละพ่อ
บ่เปิดเบิดดอกครับเพราะว่าเปิดเบิดดอกคนแอบอ้างหลายแห่งโพดผมบ่เอา
เอา
คนแอบอ้างหลาย
อ้าวคือว่าจังซั่นเนาะบาดเนาะ
เอา เอาเปิดมาแล้ว
แต่ก็แต่คนจะเอาไปแอบเรับสิไปแอบอ้างเขาเถอะผมก็ให้ไปตาม สถานการณ์มันเนาะ
ครับผมครับผม
FC เพิ่นขอร้องให้ออกก็สิปล่อยให้ออกละงวดนี้
อ่าอ่าอ่า
อืม เอา
หลักสูตรมันก็บ่หลายตัวแล้วครับพี่น้อง
อ่า เอามาตามในทาง
สิให้ FC เพิ่นสิให้แอดมินเป็นผู้บวกเลขให้เพิ่นก็ย่านเฮ็ดบ่เป็น
โอ้เห็นว่าเป็นละพ่อเอ้ยพ่อจัดประโดด
โอ้ยบ่เป็น
สิสอนสูตรไปในโตเลยไหม
เออ
สิสอนสูตรไปในโตแล้วก็เฮ็ดแล้วก็ปล่อยคลิปเองโลด
เออ
เอาเบิ่งกันว่าหรือจังได
บอยพ่อจับมาโลดครับผมเอามาโลด
โอ้ย อืม
จับมาเลยครับผม
ไม่ให้เฮ็ดบ่เป็นดอก
เพราะว่า
บ่ถนัดทางเฮ็ดถนัดทางเอา
บ่ <laughs>
ครับเดี๋ยวเอาสมุดกันหาสมุดอยู่โอ้ยกำลังออกมาสวนครับเว้ย
โอ้เอาพี่น้องเนาะ
สวนมาอยู่สวน
เอามาติดตามพ่อเซียนฟ้าปิ้นด้วยกันเนาะงวดประจำวันที่1 เมษายนเนาะ
สิปล่อยให้เรียกเหล้าพร้อมเด้อพี่น้อง จะเอาเรียกเหล้าให้น้ำเด้องวดนี้เอาเรียกต่างประเทศให้น้ำ
อืม อืม
คนจันทร์ เอา
เอารัฐบาลไทยก่อนพ่อรัฐบาลไทยก่อน
พุ่งกันเอาพุ่งก่อน
อืม
เอารัฐบาลไทยก่อน แต่มันก็อยู่ในกลุ่มนี้แหละครับมันก็บ่ไปไหนก็อยู่ในกลุ่มนี้ละ
FC จะสับสนครับ
อืม
บ่ถามดอกเพราะว่าหยังว่าติ เลขไทยกับเลขลาวมันอยู่ในกลุ่มนี้เบิด
โอ้อยู่น้ำกัน
สลาดนี่ก็ให้พี่น้องผู้ใดฟัง YouTube ผมแล้วก็เอาไปเรียนต่างประเทศนำ
อืม
ก็ได้ทุนได้ฮ้อนต่อกันวันที่1 เมษายน
ครับผม
อืม เอา
มันก็มีเลขอยู่4คู่
อืม
บ่หลายเด้เอฟมินได้4คู่ฮ้อนได้
อืม
4คู่แขนๆว่า ฟันคงออกมาแล้ว
โอ้
3ตัวคู่เดียว
อืม โอ้สามตัว
แต่
คู่เดียว
แม่น3ตัวคู่เดียวแขนๆเลยงวดนี้
อืมครับผม
เอาวาง4ตัวก่อน
เอา
สี่ตัว
ตลาดจับเอาเองเด้อ FC ก็ได้ <laughs> วาง4ตัวเลย
สี่
วาง4ตัวไว้ก่อน
สี่ตัวบนล่างบ่พ่อหรือว่าจังไหน
เอา พอล่างตั้งหากล่างนี่ตั้งหากอยู่
โอ้สี่ตัวบนบ่
ตัวนี้สุดบน แต่ไปต้องประเทศน้ำ
ครับผม อ่า
เอามี9มี1มี2มี8เขียนไว้ให้เพิ่นเด้อ FC เขียนไว้
เซียนฟ้าปิ้น
มี9มี1มี2มี8
มีเก้า มีสองมีแปด
มี9มี1มี2มี8
ครับผม
บานนี้ผมสิจับ2ตัวเด้อบัด
ครับผม
ให้เอฟมินเขียน91ไว้เทิงๆ
หืม
เขียน91ไว้เทิงๆ แล้วก็เขียน28ไว้ใต้91
ครับ อืม
สิดึง2ตัวเด้อบัดนี้
น่ะ
เอาเด้อ92 98
92 98
12 18
92 98
12 18
12 18
ตัวนี้คือ91กับ28เด้อพี่น้อง
โอ้ อืม
มาลากูมูเน้นให้เลยบ่ต้องไปห่วง
ครับผม ไม่เป็นไรพ่อ
แต่ตัวบ่เน้นก็ต้องซื้อขีดเส้นใต้ให้เพิ่นนะตัวบ่เน้นนั่น
9128
ชุดล่างมี2คู่แล้วพี่น้อง
อ่า
วัดใจเลย21กับ22ครับ
กูล่างอย่างเดียว
แม่นตัวนี้คือล่างบนมันอยู่แน่กลุ่มบนอยู่แล้วแต่ล่างมีแค่2คู่21กับ22เด้อพี่น้อง
เอาล่าง
เอาเป็นล่างคู่เดียวสองคู่เตือน21กับ22
21กับ22
เพราะว่ามันตับใส่กันแล้ว21กับ22มาตับใส่กันแล้วมันก็ได้คู่เก่า
ครับ
มันแค่นี้เรียกล่าง
อืม
ข้างบนก็มีสี่คู่ ก็ฉลาดพากันเรียนเอาได้ FC เอ้ยก็ตัดสินใจว่าเฮ็ด
อ่า
คือซื้อบนเขาก็ต้องซื้อล่างนำ
อ่า
ผู้ใดมักลอตเตอรี่ให้ไปซื้อ21กับ22เด้อพี่น้อง
อ่าคือลาง
ลอตเตอรี่สองตัวล่างสองตัวท้ายครับ
ลางความ
ไปซื้อลอตเตอรี่คู่นี้
ครับผม
ไปซื้อเอาคู่นี้
อ่า
วงกลมคือ21เด้อพี่น้อง
โอ้ เน้นเน้น
โดดโดดได้ตัวเดียว
อ้ายบ่ได้พูด
โดดโดดได้ตัวเดียวคือ21ตัวกันคือ22พี่น้องข้างล่างเด้อ
ครับผม
นี่ข้างล่างโดยเฉพาะ แต่ก็มี21นี่ขึ้นไปอยู่ข้างบนน้ำมันมีอยู่แล้ว
อ่า อ่านี่
แต่มันอยู่ในสูตรมันติดมาน้ำกันอีก
ครับผมแห้งหน่อยลงมาเนาะพอเนาะ
แห้งหน่อย
อืม
สามตัวเด้อบันครับ
โอ้
สามตัว สามตัวหนึ่งชุด
อ่า
ผู้ใดสบายเลขสูงก็แล้วแต่เด้อครับ298นะพี่น้อง
ฮะ
298ครับ
โอ้
จับ298คู่เดียวเหลือนั่นจับเอาเอง ผมมาจับต่ออีกแล้ว งวดนี้
เป็นไงพ่อ
ลูกหลามาที่หลังหมูเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
อ่า
<laughs> ลูกหลามาที่หลังหมู
เออบ่เป็นหยังพ่อ
โอ้ย กูบ่ทันมีก็ได้มีคือกันละพ่อผู้เขาเจ้าเขาได้ปล่อยก็มีคือกัน
เขาเจ้ากะธรรมดาแล้วเนาะ คำนวณ พิจารณาอยู่คือกันนะใครก็ได้
อ่าอ่าอ่า
แต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เพิ่นก็ได้ บานนี้ผมสิวางเลขเบิ้ลสามตัวบนให้คู่หนึ่งเด้อพี่น้อง
อืม
อืม ครับ
บานนี้มันสิเป็นจังซี่เด้อพี่น้องเอ้ย
เป็นจังไดพ่อ
มันสิเป็น778เด้อพี่น้อง
อืม
78 778
ถ้าเบิ้ลมาเจ้
แม่น778พี่กลับเด้อพี่น้องเอ้ย877
อืมเอามันสามประตูนึงบ่ยากดอกอืม
อืม
พี่กลับเอา
อ่า
7บ่มีหนึ่งนะพี่น้อง
ฮะ
เออ
7บ่มีหนึ่ง
เจ็ดคือเจ็ดแม่นบ่พ่อ
7คือ7 7ไม่มีหนึ่ง
เอออย่าไปแปลเป็นตัวนั้นตัวนี้แมันบ่
อย่าไปทั้งพุ่น
อืม เอออย่าสิว่าเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันตัวไว้อีกกันบ่
<laughs> แล้วแต่ที่คิดเอาหรอกว่า
เออ กันเจ็ดกับหนึ่งตัวเดียวกันคันซื้อถือกันไม่
อืม
ซื้อเจ็ดก็ได้ถือกันมันออกเจ็ดเจ็ดซื้อหนึ่งหนึ่งเขาเจ้าก็รวยแล้วมันบ่
แม่นครับ
อื ม
แล้วแต่ดอกว่าสิพิจารณาเอาสมบอกรัดไปซ้ำนี่ก็สิสลาดเอาเนาะ
ครับผมอืม
เว้ากันไว้อยู่ซ้ำนี่ละ
เออ
ต้องไปเว้ากันไกลแล้วกันบ่ไป หรือว่าเปิดเลยครับนี่
เออ
ครับผม
โอ้เปิดแล้วบ่เนี่ย
เฮ็ดเมื่อวันหนึ่งไปเลย
คุณพ่อเปิดเรียบร้อยแล้วบ่เดี๋ยวนี้
เปิดแล้ว
เอาว่าสิปิดไว้บ่หันปิดบ่อยู่มันบ่
ปิดเลยซ้ำนั่นแหละครับ
เออ
ปิดเอาแค่นั้นไม่ต้องไปปิดหลายดอก
เออ
โอ้ยจะมันขอบบุญขอบคุณเลข564เด้
เออ
โอ้ยจะมันครับเอาตรงๆเลยครับ8563
อืม
เออ
โอ้สุดยอด
แม่น อืม
นี่ล่ะผมบังไว้แต้มเดียวมันกับว่าไปไกลแต่คันมันขึ้นมาเป็น561คันมันออก562ก็อยู่ใกล้ๆกันหั่นล่ะครับบางหัน
เออ เออ ครับ
ครับผม
แต่มันก็เจียดกันน้อยเดียว
อ่า
อืม
แต่ผมก็ยังว่าเลขมันจะอยู่ในให้กลุ่มในคู่หนึ่งแต่
โอ้ครับผม
บ่มีผู้ใดบ่โทรมากับผู้นั้นเสียใจกับผู้นั้นก็บ่ได้
เออ
อืม
แต่ว่า ผมเอาผู้เดียว
โอ้
เอาผู้เดียวเห็นแขนเลยวะเนี่ย
เอ้ามันในสูตรเนี่ยซีมันตายดิ
โอ
อ๋
ไอ้ซีดับ
้
อ
มันมีซีมัน3กับ4สิเอา3 3ก็สิเอา4ใส่ก็บ่ได้มันถอด4ทิ่มก็เอา3เข้ามันก็จบซั่นตัวนี้
โอ้ แขนเลยครับ FC ครับผม
หลักร้อยก็ยัง5กับ6เนาะ
อืม
มันมานำกันเบิด5กับ6บัด
เอา
มันนั้นด้วยครับผม
อืม
งวดนี้ผมก็จับให้4คู่ซ้ำนี่แหละครับ
อ่าครับผม
3 4ตัว
อื
ตั้งให้เลยซ้ำนี่ไป
ม
FC ก็พาไปกันไปดึงเอาเด้อ
อ่า
อืม
ผมก็ดึงให้ซ้ำนี่ล่ะ
ครับ
ดวงไผดวงมันเด้อปีงวดนี้
โอ้
โอ้โชคไผมันมันเด้อ
เอาบ่แม่นให้อัน บ่ในของขวัญสงกรานต์บ่ ว่า
ตอนนี้ละดวงไผดวงมันโชคไผมันมันเด้อของกันต้องการปีนี้
โอ้ แม่นอีหลีอยู่ดอกเนาะ
ครับมาต่อครับผม
อืม เพราะว่าเฮ็ดจังไดก็สงกรานต์ก็
อ่า
ขึ้นอยู่กับดวงคือเก่า
แม่นครับสงกรานต์จะขึ้นอยู่กับดวง
อืม ครับ
ระวังเลข21เด้อพี่น้องข้างล่าง
อ่า
โอ้21นี่ไปหาลอตเตอรี่ยอดเลยมันว่าพอ
21กับ22นี่
อืม
อืม
อัดเลยพี่น้อง
ฮะ
ซื้อเลยครับคู่นี่แหละสองคู่นี่แหละ
โอ
ข้างล่างคือ21กับ22นี่แหละ
้ โอ้
บ่ไปใส่ครับกะสิ3บ่อยู่3ไปแล้วเหลือแต่2บัตร
โอ้ครับผม
1เข้าแท่น3ในสูตรมันเป็นจังซั่นในสูตรมันเป็นจังซั่นเด้อพี่น้อง
มัน
โอ้ครับ